นะคะมาที่โป๊ปเบลล่ากันบ้างค่ะ นี่ก็เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่นะคะในวงการค่ะนำทีมน้องๆนักแสดงค่ะ ซ้อมโชว์ในงานมหกรรม 49 ปีช่อง 3 นะคะ ไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ เริ่มจากพี่โป๊ปธนวัฒน์กันก่อนค่ะ นี่เป็นพี่ใหญ่นำทีมนักแสดงน้องใหม่ เป็นน้องใหม่จริง ๆนะคะ เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ซ้อมการแสดงในเพลงลูกทุ่งสุดมัน ที่มีท่าเต้นสุดโจ๊ะนะคะทำเอาหนุ่มๆ โดยเฉพาะพี่โป๊ปเนี่ยแหละค่ะบ่นบอกว่าให้ไปเตะบอลยังจะดีสักกว่านะคะปวดเข่าบ้างปวดหลังบ้างล่ะ แต่แค่เจอกันในการซ้อมครั้งแรกนี่ท่าทางเขาก็โอเคแล้วนะคะ
นี่เป็นคนดูนะ โอเคค่ะ
โอเคเลยใช่ไหมคะ งานนี้หนุ่มๆรุ่นน้องเขาก็แค่เจอกันครั้งแรกก็พร้อมใจกันยกให้พี่โป๊ปเป็นศิษย์พี่แล้วนะคะ
ค่ะ
เต้นยากยากมากท่าก็แบบว่ายากเอวรู้สึกมีแถวเนี้ยเร็ว เอวดีเอว บางทีจังหวะเอี้ยวไปนิดนึงมันกึกดังกึกเสียว มันจะมีท่าหมุนแบบเร็วๆไงก็บอกว่าถ้าเข่าหลุดก็หามด้วยนะ เราอยู่แถวหน้าเราก็ต้องทำให้เห็นว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่เราก็ต้องทำนะครับ
ก็ดูจากพี่เขาเนี่ยนะครับ เต้นดีครับเต้นดีเขาเต้นดีครับผมก็
ถ้าไม่เต้นนะ
ได้ดีกว่า
โยนมาขนาดนี้
สุดยอดครับพี่
เฉียบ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 
สนุกดีครับผมก็ได้เหมือนกันครับได้พี่โป๊ปนำ
ครับดูพี่โป๊ปเป็นตัวอย่าง
เต้นแนวนี้ก็สนุกดีครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับพี่โป๊ปเป็นคนนำ
ก็จริงๆก็เมื่อกี้แอบสังเกตพี่โป๊ปเป็นตัวอย่างอยู่เหมือนกัน
จริงอยากเตะบอลมากกว่าอยากเตะบอลมากกว่า แต่ว่า
นี่แต่เพื่อแฟนๆพี่โป๊ปทำได้นะคะแล้วทุกคนให้เป็นศิษย์พี่เรียบร้อยแล้วมาที่สาวๆกันบ้างค่ะเบลล่ารานีนี่ก็นำทีมนักแสดงสาวๆน้องใหม่เช่นกันไม่นับโบเบญจวรรณนะคะ ก็มาซ้อมท่าเต้นสุดแซ่บค่ะในเพลงลูกทุ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ สาวๆบอกว่าเบลล่านี่เต้นได้ชนิดที่เรียกว่าเหมาะกับการเป็นหัวหน้าแก๊งเลยทีเดียวค่ะ
สนุกค่ะแล้วก็คือเป็นเพลงที่จะบอกคุ้นเคยอยู่แล้วอ่ะมันแบบว่ามันง่ายๆอ่ะความพร้อมไงคะ พร้อมไหม จะพร้อมหรือเปล่า
ก็เน้นความสนุกค่ะถ้าเต้นเอาทีหลังเอา inner เหมือนที่ทุกคนบอกอะค่ะ
ชอบเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วค่ะ ก็เลยแบบว่าอย่างที่ทุกคนบอกเต้นแรงๆไว้ก่อนค่ะเอามันๆไว้ก่อน
แท็กจนจุกอะค่ะ อันนี้แก๊งเราก็แบบคือเรียกว่าเต้นจนจุกเพราะทุกคนก็แบบตะโกนว่าจุกแล้วจุกแล้วเพลงมีเพลงที่ทุกคนรอดูกันนะคะ
ต้องรอ
มันจุกมาก
มันจุกมากจริงๆ
มันจุกมากจริง
ค่ะที่จุกนี้ไม่ใช่ละค่ะตอนเบรกไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง กลับมานี่คือจุกจริงๆค่ะ
นี่แหละค่ะซ้อมมาเต็มที่แล้วแอบบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าหนุ่มสาวสองกลุ่มนี้เขาไม่ได้มีโชว์เดี่ยวเท่านั้นนะคะแต่เดี๋ยวจะมีช่วงที่เขาต้องมา battle กันด้วย นี่จะสนุกแค่ไหนจะชุลมุนแค่ไหนก็ต้องรอติดตามกันในวันจริงนะคะ ยังมีสาวๆอีกหนึ่งกลุ่มนะคะนี่ก็มีน้อง